คิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิด พิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ ดิฉันครูแนนลวิวรรณและนี่คือคิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ในตอนที่แล้วนะคะ เราได้รู้ไปแล้วว่า โรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้เป็นอย่างไร จะเห็นว่าชั้นเรียนคือพื้นที่ที่ทรงพลังทำให้นักเรียนและครูได้เกิดการเรียนรู้ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราจะมาพบกับรูปแบบการสอนคิดของโรงเรียนดาราวิทยาลัย DARA Thinking Model ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามนะคะ รูปแบบการสอนคิด DARA Thinking Model ของโรงเรียนดาราวิทยาลัย เป็นกรอบความคิด สร้างขึ้นเพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดสมรรถนะการคิด โดยรูปแบบการสอนคิดนี้ได้จัดทำตามบริบทของโรงเรียนดาราวิทยาลัย ก่อนจะสร้างรูปแบบได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักคิดในการดำเนินงาน โดยต้องหาความรู้จากแหล่งต่างๆ คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผลในการทำ และทางเลือกที่หลากหลาย นำไปสู่ความมีภูมิคุ้มกัน ร่วมกับการมีคุณธรรม เมื่อได้ข้อมูล นำมาวิเคราะห์ ทดลองปฏิบัติ ให้ครูผู้สอน สะท้อนคิดเป็นระยะ เพื่อนำมาปรับปรุงให้รูปแบบพัฒนาดียิ่งขึ้น ต้องมีการระเบิดจากภายใน โดยสร้างความตระหนัก ให้ครู บุคลากรในโรงเรียน ให้มีภาพอนาคตร่วมกัน มีการเผยแพร่ความรู้ และประยุกต์ใช้ ควบคู่กับการทำวิจัย เพื่อพัฒนารูปแบบให้ดียิ่งขึ้น โดยวางผลลัพธ์ปลายทาง คือ สมรรถนะการคิดที่เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนที่สามารถใช้ได้จริง โดยเฉพาะในโลกที่เปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 รูปแบบการสอนคิด DARA Thinking Model เป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 จูงใจใคร่รู้สู่เป้าหมาย DIY Do it by yourself ขั้นนี้ผู้เรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม และสามารถบอกเป้าหมายเรื่องที่จะเรียนได้ โดยครูจัดกิจกรรมตามที่ออกแบบไว้ โดยมีหลักการ 2 ข้อคือ 1. เป็นการเตรียมความพร้อม 2. เป็นการนำประเด็นที่จะเรียนรู้ในคาบนั้น โดยใช้คำถามกระตุ้น ให้ผู้เรียนเกิดข้อสงสัย อาจใช้สถานการณ์ ข่าว เรื่องเล่า เหตุการณ์จำลองอื่น ๆ เพื่อให้ผู้เรียนรู้เป้าหมายสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในคาบนั้น ขั้นที่ 2 สรรแนวทางสร้างคำตอบ Action ผู้เรียนออกแบบวางแผนในการหาคำตอบ หรือทดสอบสมมติฐาน ระดมความคิด และดำเนินการจัดการตามแผนที่วางไว้ จนกระทั่งได้คำตอบที่ต้องการ ผู้เรียนนำเสนอในรูปแบบต่างๆ และสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง ครูใช้เครื่องมือฝึกคิดให้เหมาะสมกับเนื้อหา และครูให้ข้อมูลย้อนกลับ และเติมเต็มเนื้อหาสิ่งที่ผู้เรียนต้องรู้ให้สมบูรณ์ ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการคิด ได้องค์ความรู้ตามตัวชี้วัด ได้ฝึกทักษะตามรายวิชา ขั้นที่ 3 รู้รอบสะท้อนคิด Reflection ผู้เรียนสามารถสะท้อนความรู้ที่ได้เรียนออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น การทำแผนผังความคิด การวาดภาพ บันทึก รายงาน การตอบคำถาม ครูตรวจสอบคำตอบ หรือตรวจสอบความเข้าใจว่าสอดคล้องกับเป้าหมายหรือไม่ และเพิ่มเติมในส่วนที่ไม่สมบูรณ์ ผู้เรียนได้คำตอบ ได้องค์ความรู้ตามตัวชี้วัด ขั้นที่ 4 พินิจประเมินค่านำพาประยุกต์ Assessment ผู้เรียนนำองค์ความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยแสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ที่ได้จากการแก้ปัญหา จากโจทย์ หรือสถานการณ์ใหม่ที่ครูกำหนด เช่น การสอบประเมินผล โครงงาน แบบฝึกหัด การแก้โจทย์ปัญหาจากสถานการณ์ใหม่ ชิ้นงาน ตามทักษะที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ระบุไว้ กำหนดสถานการณ์ปัญหาให้นักเรียนนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในการแก้ปัญหา ประเมินจากการวัดความรู้ทักษะและการนำไปประยุกต์ใช้ ถึงรูปแบบจะดีอย่างไรนะคะ แต่ถ้าครูไม่สามารถจะนำรูปแบบไปสอนได้ ก็จะทำให้รูปแบบนั้นไม่มีประโยชน์ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราลองมาดูว่าการนำรูปแบบ DARA Thinking Model ไปสู่การเรียนการสอนทำได้อย่างไรค่ะ 1. วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัด ทักษะการคิดในแต่ละระดับชั้น 2. จัดทำโครงการสอนรายภาคเรียน 3. ทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอนของ DARA Thinking Model โดยนำไปสอนเต็มรูปแบบอย่างน้อย 1 แผนต่อ 1 ภาคเรียน มี DARA Thinking Model ครบทั้ง 4 ขั้น แต่จะมีความเข้มข้นแต่ละขั้นไม่เท่ากันในแต่ละคาบ และเมื่อจบจะต้องมี DARA Thinking Model เต็มรูปแบบ 4. ติดตามตรวจสอบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติตามขั้นตอน 5. ฝ่ายวิชาการตรวจแผน ให้คำแนะนำปรึกษาในการจัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิด รวมถึงการทำ Lesson Study 6. มีการสังเกตชั้นเรียนและการเยี่ยมชั้นเรียน 7. มีการสะท้อนคิดจากการนำแผนการจัดการเรียนรู้ DARA Thinking Model สู่การปฏิบัติ และมีการอบรมให้ความรู้เชิงลึกในแต่ละขั้น รูปแบบการสอนคิด DARA Thinking Model ของโรงเรียนดาราวิทยาลัย จะมีความยืดหยุ่น แล้วก็ปรับตามบริบทของทั้งครูและก็นักเรียนในแต่ละชั้นค่ะ เปิดโอกาสให้มีการสะท้อนคิดในทุกขั้นตอน จึงเป็นรูปแบบการสอนที่เหมาะสำหรับการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ลองนำไปปรับใช้กันนะคะ ได้ผลอย่างไร อย่าลืมนำมาแบ่งปันกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร แต่ในวันนี้คิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น
เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า